โอ้ย ฉันเพิ่งรู้จากเธอเนี่ยนะไปคุยกับเขาเขายังไม่ซึมเศร้าเลยคุยคุยอย่างเดียวเลย ฉันน่ะควรจะเป็นซึมเศร้าไม่ใช่ข่าว <laughs> พี่อ้อม ล่าสุดเพิ่งเจอกันเดือนก่อนนู้นเนาะ ก็สุขภาพจิตสุขภาพกายก็ดีนะ
ค่ะ
แกเป็นไรหรอ <laughs> ทำไมต้องถามอย่างนั้นแกเป็นอะไรอ่ะ
เออเห็นว่าเป็นซึมเศร้า
ซึมเศร้า
โอ้ย ฉันเพิ่งรู้จากเธอเนี่ยนะซึมเศร้าอะไรตอนที่ฉันไปคบไม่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 ตอนที่ฉันไปคุยกับเขาเขายังไม่ซึมเศร้าเลยคุยคุยอย่างเดียวเลย ฉันน่ะควรจะเป็นซึมเศร้าไม่ใช่ข่าว <laughs> อ๋อเหรอ
ไม่แกไม่ได้พูดไม่ได้บอก
ใช่ตอนตอนคือเหมือนนัดกันตอนนั้นประมาณเดือนกว่าไปนั่งดื่มกาแฟกันก็คุยเรื่องสัพเพเหระอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเป็นไงเป็นไงอัปเดตกันหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เจอกันเลยเพราะโควิดเนี่ยต่างคนต่างกลัวกันไง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีโทรคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราได้สังเกตไหมคะว่าแบบว่า
ไม่นะตอนที่คุยกันน่ะเขาคึกคักกว่าฉันอีกจะคิดว่าฉันเป็นซึมเศร้าเขาเขาไม่น่าจะเป็นซึมเศร้าแต่คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับดีขึ้น
ให้ให้เขาแบบเออ
<laughs> เดี๋ยวก่อน พี่อ้อมแกอยู่กับใครยังไงบ้าง
หมายถึงว่าแบบมีคนแบบดูแลใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าจะมีเพื่อนสนิทดูแลอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงพี่อ้อมเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเขาคือแมวก็ชีวิตไม่ต้องห่วง เราต้องห่วงตัวเองกันนะคะ <laughs> ตอนนี้เราต้องห่วงตัวเองกันนะคะ
หลังจากนี้เราจะโทรหาพี่อ้อมไหมคะว่า
หลังจากที่ต้องโทรเลยเพราะว่าทำไมเธอไม่อัปเดตฉันเลยฉันไม่รู้เรื่องเลยอะตอนที่เจอกันไม่เห็นเธอบอกเลยว่าเธอเกิดเหตุซึมเศร้าซึ่งฉันน่ะควรจะเป็นซึมเศร้ามากกว่าในตอนนี้
เพราะอะไรพี่เอกถึงคิดว่าตัวเองต้องเป็นซึมเศร้าเพราะว่าของเขาอะเออ
ไม่เพราะว่าคือหนึ่งเราตอนนี้เราค่อนข้างเลือกงานแล้วก็เราทำงานน้อยลงถูกไหมแล้วก็อีเวนต์เป็นหลักแล้วก็มีงานนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังๆก็เลยแบบหาเวลามาออกกำลังกายฟิตมากขึ้น
ใช่ก็หุ่นเดิน firm
เออต้องให้
ใช
firm นิด่นึง
เพิ่งก็เรียกว่าหายไปสามปีตั้งแต่นั้นแล้วก็เพิ่งกลับมาฟิตอย่างนี้ใช่ไหม
กลับมาฟิตด้วยแล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้เล่นเทนนิสอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
เล่นเทนนิสทุกวันอยู่แล้วบ้าบอ
เราจะเอาเป็นกล้ามใหญ่ๆเลยบึกบึ้น
ไม่ไม่ lean lean
ลินลี
อ๋อเอา
นะ
lean lean แบบเซ็กซี่น่ารัก เวลาที่แบบว่าอ้อมไปทำอะไรเซอร์ไพรส์เนี่ยมักจะเป็นแบบที่กล่าวขานเนอะ
อ่า
ซึ่งแบบปกติเขาจะไม่เล่นเลยนะแต่นี่ด้วยความที่แบบน่าจะสนิทกับจ๋าด้วยอะไรเงี้ยก็แบบโดนแบบว่าอ่าไหนๆรับเชิญแล้วก็ไปกันเยอะอะไรเงี้ยก็อ่าจัดไปอะไรเงี้ย
ค่ะ เซอร์ไพรส์ไหมสำหรับเราในว่ามือแบบที่แบบ
สำหรับเราเซอร์ไพรส์เพราะพี่อ้อมไม่ค่อยได้แบบรับงานเยอะคือสมมติว่าเวลามีติดต่องานมาให้ไปออกคู่กันอะ สองคนนี้ก็เรื่องเยอะอยู่แล้วเฮ้ยแกไปป่ะแกไปป่ะถ้าแกไม่ไปฉันไม่ไปอะถ้าแกไม่ไปฉันก็ไม่ไปอะถ้าแกก็ตกลงก็คือไม่ไปเลยทั้งคู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ก็เลยเซอร์ไพรส์ว่าอ้าวอ้อมรับเชิญละครโอเคแต่รับเชิญนางไปแหละแต่ถ้าเกิดว่า
ต่างคนต่างไม่ไปเลย
แบบยาวนางคงไม่ไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
ถ้าพี่อ้อมฟังอยู่ อยากจะฝากถึงที่เรื่องเรื่องที่เป็นโรคซึมเศร้าหน่อย ว่าทำไมฉัน
อ้าว
เออให้กำลังใจ
ไม่รู้ใช่ให้กำลังใจอย่างนี้
ก็คือให้กำลังใจอ้อมด้วยคือไม่รู้เลยว่าว่า มีเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะไม่ค่อยได้บอกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเขาจะห่วงเรามากกว่าที่เราจะห่วงเขา <laughs> ก็ขอให้แบบเป็นกำลังใจให้ให้อ้อมหายไวๆแล้วก็อย่าคิดอะไรเยอะ
ค่ะ
ชิลๆกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเค
โอเค